นิรภัยการบินวัย 29 ปี ผู้ทำหน้าที่สอบสวนกรณีเครื่องบินประสบอุบัติเหตุ แต่ความฝันของฟรังโก้จริงๆนั้นก็คือ การเป็นพิธีกร ด้วยความชอบพูดชอบคุย จึงเป็นที่มาของการเข้าประกวด MC DJ จนได้งานพิธีกรเป็นอาชีพเสริม นอกจากนี้ฟรังโก้ชอบดูรายการเรียลลิตี้มากๆ อยากเห็นตัวเองอยู่ในรายการ จึงสมัครมาเป็นนักขายของสงครามนักขาย เพื่อหวังจะใช้ความสามารถในการพูดของตัวเอง มาฟาดคู่แข่งและสานฝันงานในวงการให้ได้ และคู่แข่งของฟรังโก้ก็คือเป็ก ทั้งคู่เคยดวลแข่งขายแบบตัวต่อตัวมาแล้วตั้งแต่ EP ที่ 1 ในครั้งนั้นผลการแข่งขันเสมอกัน วันนี้ทั้งคู่ต้องมาพิสูจน์ฝีมือกันอีกครั้งว่า ใครจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป เป็ก อินฟลูเอนเซอร์สายฮาวัย 32 ปี เริ่มเป็นที่รู้จักจากการขายขำบน TikTok ด้วยบุคลิกสนุกสนาน ช่างพูด ช่างจำนันจา มีความตลกในแบบของตัวเอง จนมีผู้ติดตามมากถึง 570,000 คนบน TikTok ทำให้เป็กมีลูกค้าติดต่อให้ทำคอนเทนต์มากมาย จนกลายเป็นหนึ่งในพ่อค้าออนไลน์ที่ผ่านการขายสินค้ามาแล้วแทบจะทุกอย่าง ด้วยความขยัน ตั้งใจ ทุ่มเท และสร้างสรรค์ เชื่อว่าหนุ่มน้อยคนนี้จะมีลุ้นตำแหน่งสุดยอดนักขายจนถึงวินาทีสุดท้ายอย่างแน่นอน
พร้อมขาย ขายจะขาย
ทุกคนสวัสดีครับ
วันนี้คือพี่เป๊กจะมาแชร์ประสบการณ์ของพี่เป๊กเองนะครับก็
ถ้าโก้มาแบบ luxury แบบคุณหนูอย่างนี้โก้ต้องมี
ขอเล่าก่อนว่าตั้งแต่ มาเข้ารายการเนี่ย มาไลฟ์สดครั้งแรกคนเดียวครั้งแรกนะครับ แล้วก็หลาย ๆ คนเนี่ยแฟนคลับพี่เป๊กอาจจะรู้ว่าพี่เป๊กเป็นคนที่ไม่ดูแลตัวเองเลยนะครับ ไม่ทาครีมไม่แต่งหน้าไม่แม้แต่จะทาครีมกันแดดนะครับผมเป็นการบ้านของเป๊กแล้วว่าแบบเป๊กจะไปคิดการไลฟ์ยังไงไม่ให้มันน่าเบื่อเอ้ยทำไมพี่เป๊ก ดูดีขึ้น จริง ๆ อันนี้คือเรื่องจริงดูดีขึ้นเพราะว่าพี่เป๊กก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Becelo นี่แหละที่ว่าเวลาเขาจะให้เรามาขายเนี่ยพี่ก็จะเอามาใช้จริงก่อนเป๊กลงไปไลฟ์ด้วยอาการ calm down มากๆ
วันนี้ก็มีเซ็ตกล่องสุ่มมหัศจรรย์กล่องสุ่มที่ทุกคนใช้แล้วจะมีความจึ้งอึ้งจะมีความเป็นลูกคุณหนูโจทย์เดี่ยวดวลเดี่ยวสำหรับโก้ก็รู้สึกว่ามันทำร้ายจิตใจมาก ด้วยระยะเวลาที่มันค่อนข้างน้อยแค่10นาทีราคาสินค้าที่ค่อนข้างสูงมาก 2,800 กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยครับคนคิดเนี่ยจิตใจ หยาบกระด้าง ตัวนี้คือมิชาวิต้าซีเคลียร์คอมพลิเคชันพูดง่ายๆเป็นโฟมครับถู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 ให้เกิดฟองนะครับเกิดฟองแล้วครับถูไปเรื่อยๆครับให้เกิดฟองครับ
คนดูไม่ได้ยินเสียงฟังโก้หาทางที่
ตอนนี้ได้ข่าวว่าคนดูไม่ได้ยินเสียงฟังโก้ใช่ไหมครับตอนนี้ได้ยินเสียงฟังโก้หรือยังเอ่ย
อันนี้จะแนะนำถึงการที่ทุกคนสามารถ
โก้ดันมีปัญหาในเรื่องของระบบเสียงที่แบบกว่าเราจะมารู้ว่าเราเหลือเวลาแค่ไม่กี่นาทีแล้วได้ยินหรือยังเอ่ยยังไม่ได้ยินหรอคือเสียงมันฟังไม่รู้เรื่องเลยมันขาดขาดหายหายนะครับอาจจะมีปัญหาทางเทคนิคนะครับซึ่งปกติเนี่ยทั้ง5ชิ้นในกล่องสุ่มลูกคุณหนูตัวนี้ครับราคา 5,030 บาทเลยคุณผู้ชม ดวงเราอาจจะไม่มาวันนี้ซึ่งปกติเนี่ยทั้ง5
ถ้าวันนี้เราแข่งกันด้วยยอดออร์แกนิกอ่ะมันจะเป็นการชนะที่แบบว่าภูมิใจมากๆนะเพราะนั้นก็แบบว่าก็แบบหนูก็พูดให้หลายๆคนที่นั่งอยู่ไม่รู้จะเข้าหูใครบ้างก็ไม่รู้แล้วแต่นั่นแหละว่าแบบว่าขอให้สู้กันอย่างแฟร์
เราก็ทำเต็มที่ใน10นาทีเท่าที่เวลาจะมี
ปิดไฟ
เอาในตัวฟรังโก้ในประเด็นแรกก็คือผมไม่ได้ยินเสียงฟรังโก้เลย แล้วก็ จะพยายามขายลีลาด้วยตั้งแต่การเปิดนะ สำหรับเป๊กเนี่ยดูเป็นผู้ชายธรรมดาธรรมดา ที่จะขายความไม่ธรรมดาจังหวะการพูดดีผมเข้าใจว่าเป๊กคงไปบอกแฟนคลับมาพอสมควร จึงรู้ว่า กำลังคุยกับใคร
พวกเราทุกคนเหมือนเพิ่งจะเคยเห็นฟรังโก้หน้ากล้อง เพราะโดยปกติจะอยู่หลังกล้องตลอด แต่ไม่ได้แย่ แต่ว่าพี่ไม่ได้รู้สึกถึงความคุ้มค่า ของ เพราะว่าโจทย์เราวันนี้มันคือการขายของเป็นเซ็ตถูกไหมคะ ฉะนั้นแล้วอะ สิ่งที่เราจะต้องจำเป็นที่จะต้องพูดเลยคือความคุ้มค่าของ สิ่งที่ลูกค้าจะได้ในวันนี้ มาถึงเป๊กเนาะ วันนี้อธิบายดี เข้าใจ พูดช้าๆ สบายๆ พี่ชอบเราในเวอร์ชั่นนี้ แล้วถามหน่อยว่าทำไมวันนี้ถึงต้องใส่เสื้อบูมมี่บูมมา
เคยบอกกับน้องว่าอยากไป10คนด้วยกันครับ ขนาดอยู่คนละทีมแต่ว่าบูมไม่บูมคอยแนะนำผมเป็นคนที่ ไม่รู้เรื่องเครื่องสำอางเลยไม่แต่งหน้าไม่ดูแลตัวเองเลยแต่ทุกครั้งที่ไปออกภาคสนามหรือว่าขายนะครับบูมไม่บูมจะแอบมาบอกหลังบ้านเสมอว่าแบบว่าพี่เป๊กต้องขายแบบนี้นะอันนี้คือใช้แบบนี้นะเพราะผมไม่รู้เลยว่ามันใช้ยังไงผมไม่รู้จริงๆแล้วก็เหมือนกับผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนมีน้ำใจมากๆแล้วก็คอยพุชผมอยู่ข้างหลังไงครับแล้วก็บอกว่าแบบเหมือนกับคุยกันว่าเอ้ยเดี๋ยวเราไป10คนด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอน้องเขาตกไปผมก็เลยรู้สึกว่าอยากให้เขามาด้วยครับ